สำหรับวันนี้ก็จะขอพูดเรื่องพรหมวิหารสี่คือมีเมตตาความรัก กรุณาความสงสาร มุทุตาจิตใจอ่อนโยนไม่อิจฉาริษยาใครอุเบกขาวางเฉย วันนี้เห็นจะเป็นการครบคุณของพระอนาคามี ความจริงท่านทั้งหลายที่ทรงพรหมวิหารสี่ เริ่มมาตั้งแต่ต้น จนกระทั่งชนในระดับนี้ การทรงพรหมวิหารสี่ของท่านทรงตัว กว่าจะมาถึงพระอริยเจ้าขั้นพระโสดาบันนั้นพรหมวิหารสี่มันต้องดีแล้ว เพราะอะไรเพราะว่าถ้าไม่ดีเป็นพระโสดาบันไม่ได้ แต่ว่าคนที่ทรงพรหมวิหารสี่ถ้ามีความจริงจัง ผลมันอยู่ที่จิตบริสุทธิ์หรือที่จิตทรงตัว คือผลจริงๆที่เราต้องการก็คือความเป็นพระอริยเจ้า อย่างเลวที่สุดเราควรจะเป็นพระโสดาบัน นี่ผมพูดตามความต้องการของพระพุทธเจ้า อย่างดีที่สุดเราต้องการความเป็นพระอรหันต์ ฉะนั้นหากว่าท่านผู้ตั้งใจทรงพรหมวิหารสี่ การเมตตาความรัก กรุณาความสงสาร มุทุตาจิตอ่อนโยน อุเบกขาวางเฉย ตัวนี้ถ้ามีจริงๆจังๆเป็นกำลังของฌานทรงตัว และจิตน้อมเข้าไปถึงพระนิพพานเป็นอารมณ์เริ่มต้นก็เป็นพระโสดากับสกิทาคา ตอนนี้มาว่ากันถึงเรื่องของพระอนาคามี เราควรจะมีความรักในจิตใจของเรา จงอย่ามัวเมาในกามคุณห้า ด้วยการมัวเมาในกามคุณห้าคือรูปสวยเสียงเพราะกลิ่นหอมรสอร่อยสัมผัสระหว่างเพศ ไม่ได้สร้างประโยชน์ไม่ได้สร้างความสุข มันเป็นปัจจัยของความทุกข์ คนที่เขาแต่งงานกันนะเห็นไหมว่าเขาทะเลาะกันมีบ้างหรือเปล่า เวลาก่อนที่จะแต่งงานกันเลือกแล้วเลือกอีกสวยหรือไม่สวยดีหรือไม่ดีแหมเลือกกันจ้ำจี้จำชัย พอแต่งงานกันไม่เท่าไรทะเลาะกันแล้ว ไอ้ความทุกข์ทั้งหลายอย่างอื่นมันก็ติดตามเข้ามา นี่ความสวยความสง่าผ่าเผยที่ต้องการในระดับแรก ในที่สุดความเศร้าหมองมันเกิดทรุดโทรมลงไปทุกวันทุกวัน ดูคนที่เขาแต่งงานผ่านในระยะเวลามาประมาณ20 ปี แล้วไปขอดูรูปถ่ายที่เขาถ่ายเมื่อวันแต่งงานน่ะมันคล้ายคลึงกันไหม ดีไม่ดีเราอาจจะจำไม่ได้คิดว่าผีหลอกหรือก็ได้มันทรุดโทรมขนาดนั้น มีลูกมีเต้าออกมามันมีความสุขหรือความทุกข์แบกภาระเรื่องการลูกอย่างหนัก ในที่สุดต่างคนต่างตายแล้วร่างกายของคนที่เรารักมันสกปรกหรือว่ามันสะอาด ตอนนี้เรารักตัวเราคือจิต คิดว่าอารมณ์อย่างนี้อาการอย่างนี้มันเป็นปัจจัยของความทุกข์ เราแสวงหาความสุขทำไมจึงจะก้าวเข้าไปสู่ในกฎของกามคุณ มันดึงชาวบ้านให้เขาทุกข์ยากลำบากต้องพลัดพรากจากกัน ปิยโตชายเตโสโก องค์สมเด็จพระสัมมาสัมพุทธเจ้ากล่าวว่าความเศร้าโศกเสียใจเกิดจากความรัก พอพลัดพรากจากกันตามกฎของธรรมดาเท่านั้นร้องไห้กันงอแง ทำไมจึงไม่คิดว่าคนเราเกิดมาแล้วมันต้องตาย ญาติผู้ใหญ่คนอื่นเขาตายให้ดูทำไมจึงไม่มอง นี่เราใช้เมตตาคืออารมณ์แห่งความคิดรักตัวเองว่าจงอย่าก้าวเข้าไปหาความทุกข์ประเภทนั้นเลย จงใช้อสุภกรรมฐานกับกายคตานุสติกรรมฐานเข้ามาพิจารณา แล้วก็จับมรณานุสติกรรมฐานคือความตายเข้ามาร่วมด้วยช่วยคิด ว่าสิ่งสกปรกของร่างกายเราก็ดีร่างกายเขาก็ดีนี้ เมื่อมันอยู่ประคองกันอยู่ตลอดกาลตลอดสมัยไปได้หรือเปล่าหรือว่ามันตาย ในวันสุดท้าย ก็ปรากฏว่ามันตายถ้ามันตายจากกันจะไปสร้างความลำบากทำไมอยู่คนเดียวไม่ดีกว่าหรือ ที่พระพุทธเจ้าตรัสว่าเอกายโนยังภิกขเวมัคโคสัตตานังวิสุทธิยา จึงแปลเป็นใจความตามในความว่ากระทางของบุคคลผู้เดียวจัดว่าเป็นทางเอกเป็นทางนำมาซึ่งความบริสุทธิ์ผุดผ่อง เป็นอันว่าปรงใจเสียว่าร่างกายของเราก็สกปรกมันทรุดโทรมทุกวันมันเป็นของไม่ดี กายนี้เราไม่ต้องการมันอีก และกายคนอื่นเราก็ไม่ต้องการวัตถุธาตุใดๆที่จะเป็นสมบัติต่อไปในเบื้องหน้าไม่มีสำหรับเราคือชาติหน้าชาตินี้ต้องมีเพราะต้องกินต้องใช้ ถ้าตายจากชาตินี้เมื่อไรก็เลิกกัน ถ้าคิดอย่างนี้มันก็เลยเป็นพระอรหันต์กันไปเลยพระอรหันต์เขาคิดแค่นี้ ในตอนนี้เราเอาแค่ตัดกามฉันทะกันก่อน ความรู้สึกในเพศไม่มี เจอหน้าคนที่เราเคยรักลักษณะอย่างนี้เราเคยรัก เจอสีสันวรรณะที่สวยสดงดงามที่เราเคยชอบ ฟังเสียงที่เราเคยหลง ดมกลิ่นที่เราเคยปรารถนาแตะรสที่เราต้องการว่าอร่อยเหลือเกิน สัมผัสระหว่างเพศที่เราต้องการอาการอย่างนี้ไม่ปรากฏในจิต มีความรู้สึกอยู่ว่ารูปก็ดี รูปสวยมันโกหกเดี๋ยวก็พัง เสียงเพราะมันโกหกไอ้เสียงเพราะเนี่ยไม่แน่หรอก วันนี้เราได้ฟังเสียงหวานหวานชื่นใจ อารมณ์ใจพูดจา ดีสละสลวยช่วยให้มีความสุขแต่นี่ไม่ดีไปเดี๋ยวก็ด่าส่ง จะไปสนใจอะไรกับเสียงให้กลิ่นก็ไม่กันกระทบจมูกแล้วก็หายไป เยื่อรสนี่สัมผัสปลายลิ้นกับกลางลิ้นมีความรู้สึกถึงโคนลิ้นก็หายไป การสัมผัสร่างกายซึ่งกันและกันทุกสิ่งทั้งห้าประการไม่ได้สร้างความสุขไม่ได้สร้างความทรงตัว เราได้มาทั้งหมดเราก็แก่ไปทุกวันมันไม่ได้ห้ามความแก่ เราได้มันมาทั้งหมดเราก็มีการป่วยไข้มีความทุกข์มีความเหน็ดเหนื่อยไม่ได้ช่วยเราหายเหนื่อย แล้วได้มันมาแล้วเราก็ตายไปคบมันทำไมเลิก ทีนี้อนาคามีก็ต้องมีปฏิฆะอีกอันหนึ่ง คือความกระทบกระทั่งอารมณ์ ความจริงท่านที่ทรงพรหมวิหารสี่ เป็นพระอนาคามีง่ายผมอยากจะบอกว่าบุคคลใดมีความชำนาญในพรหมวิหารสี่ ผมไม่อยากจะบอกว่าท่านได้เป็นพระโสดาบันเมื่อนั้นเป็นสกิทาคามีเมื่อนี้ ผมไม่อยากจะพูดอย่างนี้ ผมอยากจะพูดว่าบุคคลใดถ้าทรงพรหมวิหารสี่เป็นปกติ คนนั้นควรจะเริ่มต้นเป็นพระอริยเจ้าโดยพระอนาคามี พรหมวิหารสี่นี่คุณประเสริฐมาก ตอนนี้เรามาพูดถึงเรื่องปฏิฆะคือการที่ไม่ชอบใจ อารมณ์ที่มันไม่ชอบใจที่ไม่เกิดขึ้นกับเรา เราก็มานั่งคิดว่าทำไมที่เราต้องไม่ชอบใจ วาจาที่เขากล่าวจริยาที่เขาแสดงออก มันมีเหตุมีผลอะไรถ้ามันดีไหม การแสดงความไม่ชอบใจเนี่ยมันดีหรือมันชั่ว จิตมันโกรธอารมณ์ขุ่นหน้ามันชักนิ้วผิวไม่สวย อาการที่แสดงออกก็ไม่งามนี่เริ่มบ้าเล็ก ถ้าไม่ชอบใจใหญ่มันทนไม่ไหวปากด่ามือตี นี่เป็นว่าบ้าใหญ่ที่ไม่ชอบใจใหญ่ และอารมณ์ที่ไม่ชอบใจมันเป็นปัจจัยของความสุขหรือความทุกข์ เราจะนั่งโกรธทำอะไรกันล่ะ ทำไมเราจะต้องบ้าตาม ตอนนี้ต้องหันมาเมตตาตัวเราเองก่อน ต้องดูตัวอย่างพระพุทธเจ้าใครว่าอะไรท่านก็เฉย ตัวเฉยตัวนี้แสดงว่าพรหมวิหารสี่ตัวสุดท้ายเรานำมาใช้ เรานึกเมตตาว่าคนนี้ไม่ควรจะสร้างศัตรูสงสารคิดว่าถ้าเขามีเป็นมิตรเราก็ยังมีความสุข ที่เขาต้องมีความทุกข์เขาประกาศตนเป็นศัตรูกับเรา ใช้ข้อท้ายอุเบกขาเข้ามาระงับกับอารมณ์ของใจ ว่าใครเขาจะบ้ายังไงก็ช่างเขาเราจะไม่ดีเราจะไม่ชั่วเพราะคนรักหรือคนเกลียด เราจะดีหรือจะชั่วจะมีความสุขหรือความทุกข์ที่อาศัยความสงบของจิตคือไม่รับทั้งชั่วไม่รับทั้งดี หรือว่าไม่รับทั้งคำสรรเสริญและนินทาเป็นสำคัญ เราจะขอยึดคำสั่งสอนขององค์สมเด็จพระทรงทันบรมศาสดาคืออุเบกขาความวางเฉย ทำใจให้เป็นสุข เป็นอันว่าถ้าจิตใจของบรรดาท่านพุทธบริษัทคิดไว้อย่างนี้ความเป็นพระอนาคามีก็เกิดขึ้นกับท่าน จะรู้ได้ต่อเมื่อบุคคลใดด่าจิตเรามีความสุข ไม่สะทกสะท้านในคำด่า เมื่อเขายังด่ามากออกท่ามากเรายังคิดว่าโอ้ยนี่มันบ้ามากอย่างนี้ เราไม่เอาด้วยไม่ยอมบ้าแล้วอย่างนี้ชื่อว่าท่านปฏิบัติตามกระแสพระสัทธรรมเทศนาขององค์สมเด็จพระบัณฑิตแก้ว อาศัยพรหมวิหารสี่เป็นพระอนาคามีได้สบาย